มากราบไหว้ท้าวเวสสุวรรณครับที่จังหวัดลำปางครับ คุณแม่บ้านว่าไงชุดบูชายังไง
เขาก็พี่เขาจัดให้หมดแหละ เอาตังใส่ตู้ให้เขาชุดละ40
40
พี่เขาบอกว่าให้จุดธูปเทียนก่อนแล้วผ้าแดงอธิษฐานก่อนแล้วค่อยผ้าแดงนี่ผูกทีหลัง
เอาผ้าแดงไปผูก นะครับผ้าแดงก็จะไปผูกตรงนี้ครับผ้าแดงผูกกับโซ่เหล็ก นะครับ และนี่ก็คือคาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณเทพผู้มั่งคั่งพิทักษ์รักษาและเมตตาครับจุดธูป9ดอกตั้งนะโม3จบแล้ว ร่ายนะครับ คาถา ท้าวเวสสุวรรณ เขาก็มีนี่ครับ ไม้ขีดโอ้โหนี่ไม้ขีด ผมไม่ได้ใช้นานมากแล้วนะเนี่ย ยี่ห้ออะไรนะเนี่ยตามินกวง หนึ่งก้าน โอ้ย ลมครับมีลมครับ จุดทีละ3ก้าน น่าจะสู้ลมได้อยู่ ดับอีกครับผม เว้ย
ต้องเอามือป้อง
ตรงนี้
ไม่ทันไรจะแพ้ละ ได้ไหม
ดับอีกแล้ว เว้ย
ลม
ลม ไหว้เสร็จกราบเสร็จก็เอาผ้าแดงนะครับนี่ครับ มาผูก ตรงนี้ก็ผูกเยอะแล้วเอาอันนี้แล้วกัน ผมผูกไว้ข้างหลังก็ได้นะครับ ประมาณนี้ครับ เสร็จเรียบร้อยละ สนับสนุนโดยอู่นอต GP จังหวัดเชียงใหม่ เราซ่อม Honda เราเชี่ยวชาญการซ่อมรถยนต์ Honda ทุกรุ่น สนใจโทร 08 9433 4433